อ่ากราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับลุงยิปฟีฟ่าออนไลน์สี่แล้วนะครับวันนี้เพิ่งตื่นนอนนะครับผมเพิ่งตื่นนอนนะครับผมขออภัยนะครับ อ่าวันนี้เรามารับอ่า Champion Pass นะครับผมซีซั่นที่สิบสองนะครับไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับ Champion Pass กันนะครับผม โอเคนะครับอ่า รับไปเลยครับผมเร็วสามสิบแล้วนะครับผม ใช้เวลาแค่สองสัปดาห์กว่าๆนะครับอ่าอันดับแรกเรารับ Special Reward นะครับรับไปเลยครับผม โอเคนะครับก็ได้ของนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูรางวัล อ่ารางวัลนะครับผม โอ้ยติดอะไรที่ไหนวะ อ่าเรามารับทั้งหมดนะครับผม รอสักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับเรารับรางวัลกันเสร็จแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไป ลุยกันนะครับผมหมุน Champion Spin กันต่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอหมุนนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมไปครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูของในเกมกันนะครับผมไปอืม อ่านะครับเดี๋ยวเรามารับของกันหมดเลยนะครับผมนี่ มีหลายอย่างนะครับผมนี่ การ์ดตำนานตำนานนะครับ รับไปเลยครับผม ของมันเยอะนะครับ ของเยอะนิดนึงนะครับผม อ่ามาครับเรามาเปิดของกันเลยนะครับผมมา อ่าเริ่มจากเงินก่อนครับ <coughs> จะดูนะครับว่าเราได้คุ้มหรือเปล่านะครับผม อ่าเอาชุดไปเลยนะครับผม ชุดแข่ง บี โอ อี นะครับ ชุด แข่งในบ้านเออโอเคนะครับ อ่ะ เราเปิดไปทีละชิ้นนะครับ สามสิบล้านนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม สิบหกล้านนะครับเบเบนะครับเบเบมากเบเบมากนะครับผมอ่ะ ร้อยสี่สิบหกล้านนะครับ สิบหกล้านนะครับโอ้โหไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเลยนะครับผม มาแต่หลักร้อยหลักร้อยนะครับเอาไปเลยนะครับผมสามใบไปเลยนะครับผม โอ้โหโคตรเกลือนะครับ ขอตำนานสักตัวก็จะ หน่อยโอ้โหไม่ได้ครับตำนาน ไม่ได้ตำนานนะครับผม ตำนานออกยากมากนะครับ ตำนานออกโคตรยากเลยนะครับผม ของมันดีนะครับแต่ดวงมันไม่ดีนะครับผมของมันดีนะครับแต่ดวงมันไม่ดีนะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผม มาครับผมสามบวกเจ็ดนะครับผม เก้าร้อยล้านนะครับบวกเจ็ดโอเคนะครับโคเรนซี่ โหมันได้ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ รู้สึกไม่ค่อยพอใจเลยนะครับผม ไม่พอใจเลยนะครับถ้าไม่ได้ตำนานนะครับผม โอ้โห แย่นะครับผมโอเคก็หมดไปแล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับผมก็ได้ ธรรมดานะครับผมโอเคนะครับ